ดีใจมากนะครับที่ทุกคนมากันเยอะทีเดียวครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะจุดนี้นะครับ วันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ
อ่ะณจุดนี้ขอให้พูดถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยครับอยากให้กำลังใจไหมเพราะเชื่อว่ามีแฟนๆหลายๆคนเนี่ยต้องประสบแบบนะปัญหาน้ำท่วมอยากจะพูดอะไรไหมครับ
ใช่ก็ ตอนนี้ก็น้ำลดแล้วใช่ไหมครับอยู่ในช่วงน้ำลดแล้ว
ครับ
ตอนที่แบบน้ำกำลังท่วมเยอะๆอะไรเงี้ยผมก็ติดตามข่าวทุกวันติดตามข่าวเป็นประจำครับว่าถึงไหนแล้วใกล้ถึงเรายังอะไรเงี้ยครับ
อ่า แล้วตกลงมันถึงไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงใช่ไหม
แล้วก็ถอยทัพกลับแล้ว
อ๋อหอยเท่ากลับแล้วนะครับ
ครับผมแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสไปช่วยน้ำท่วมพร้อมกับพี่กฤษ
ไปเหรอ
ใช่พี่
จำไม่ได้
กับทูมิวสิกครับผมก็
อ๋อใช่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 
ไปเห็นแบบชีวิตความลำบากของทุกคนก็แบบน่าสงสารครับ
ครับ นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
นะครับ
ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีครับ
เดว อ่าพูดอะไรนิดนึงลูกพูดเป็นใช่ไหมฮะ เงียบเชียวเออวางไม่พูดจ้า
หนู
อ่ะ
หนูเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ หนูเป็นคนเรียบร้อย
อ่ะให้กำลังใจ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมหน่อย
อ๋อค่ะก็ หนูก็ประสบภัยมาก่อนค่ะใช่ค่ะแล้วย้ายมาสามที่ทั้งสามที่ท่วมหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอ ท่วมหมดแล้วสรุป
คือ ท่วมคือไปที่ไหนน้ำก็ตามไป
ตอนนี้หนูนอน แล้วตอนนี้หนูนอนที่ไหนในสะพานลอยตรงนี้
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ เอาไม่ใช่
ก็อยากจะให้กำลังใจนะคะตอนนี้ก็อย่างที่เฟรมบอกก็น้ำก็เริ่มลดแล้ว ก็ตอนนี้ก็อยู่ถึงค่ะฟื้นฟูค่ะ
อ่าฟื้นฟูค่ะ
ใช่ ค่ะแล้วก็
ฉันรู้กับแกจริง
ทุกคนก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยคนค่ะ
นาน้องดิวครับปรบมือให้น้องดิวหน่อย
ขอบคุณค่ะ
น้องแพรว
ก็
โอเคไม่ต้องพูดแล้วมันกินก่อนละ อ่าพูดหนึ่งขอบคุณ
อ่า
ให้กำลังใจทุกอย่าง
ค่ะก็ขอขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะมาสนุกกับพวกเราอ่าเมื่อกี้ขอตบปรบมืออาจจะปรบมือน้อยไปนิดนึงเพราะว่าถือป้ายไฟกันอยู่ เต็มเลย ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ก็ขอ ให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยด้วยนะคะ เดี๋ยว อ่าที่
ฮะ ไหนนะ
พูดใหม่พี่พูดใหม่
แพลมีแพลไปอัดเพลงที่ช่วย
อ๋อซิงเกิลโอ้
ผู้ประสบภัยมา อ่า
คือพี่ก็พูดเร็วมาก
อ่า อ่าพูดเร็วไปใช่ไหม
เออเออเออ
ก็ขอสักท่อนฮุกหนึ่งแล้วกัน
อ๋อ
ใครอยากฟังแบบ ให้เขาตบมือกับพี่
เอาใหม่เอาใหม่อ่าโอเคอ่ะ
จ้า
อ่าสักสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
อ่าเป็นดาวเลิฟ
อย่าหมดหวัง ถ้าเธอยังไม่หมดแรง โปรดมองฟ้า และฉันตาย เมื่อมีหวังย่อมมีทางชีวิตไม่เคยสิ้นแสงแล้วที่สุดมรสุมจะผ่านไป อีกไม่นานนะคะมรสุมจะผ่านไปแล้วนะ
อย่าลืม อย่าลืมไปดาวน์โหลดนะครับเขาไม่ได้ขาย
เอ๊ะแล้วแล้วของวันทูทีโซครับ
ไอ้นะครับ
ของวันทูทีโซนี่อันไหนฮะ
ปา
ฉันก็โดนเหมือนกัน
เราก็เดินฉัน
ไป
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะเป็นเพลงแบบว่าน่ารักน่ารักใสๆสมวัย เพลงเหมือนกันได้ยินกันหมดแล้วแหละรู้แล้วอ่ะเดี๋ยวพูดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเอาขึ้นมาคนฮะ
ครับผม เอ่อ เมื่อกี้แพรวร้องเพลงนะครับขนลุกเลย แอร์หนาว
แน่นอน ว่าปวดท้อง
ไม่แอร์หนาวละแอร์หึ่งเลยเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับก็ อ่าอยากจะขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมแล้วก็อ่า เออ เออ
เป็นกำลังใจ
ก็เป็นกำลังใจนะครับผม
อ่าสู้ๆ
ตื่นเต้นนะเขาเงียบตั้งใจฟังมากเลย นะครับผมก็ถ้าอยากหายเครียดนะฮะก็มาดูพวกเราเล่นคอนเสิร์ตกันนะครับผมนะฮะแล้วก็มี อัลบั้มของพวกเราเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีวันที่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยก็จะ
ใช่
ขายของหน่อยวันที่สิบเอ็ดธันวานี่ก็จะ
Digital Gateway
ใช่แล้วครับที่เลยครับผมพันห้าร้อยชุดเท่านั้นนะครับผม
สิบเอ็ดธันวาเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ ใช่ครับ มันเป็น ซี ดี Limited Edition มีทั้งหมด
ใช่
เจ็ด เพลงนะครับ ก็อยากจะให้ คือตอนนี้ถ้าใครดู True Insight เราจะมีการโปรโมทตลอดเวลาว่าถ้าคุณ ส่ง ว่าตอบคำถามมาว่าใครเป็นคนร้องเพลงในนั้นบ้าง
ฮะ
มีกี่เพลงนี้นะครับ ถ้าตอบได้เนี่ยก็ส่งคำตอบไปในอีเมล ถ้าคุณได้รับการเลือกเนี่ยก็จะได้ซีดีก่อนใคร แล้วก็เอาไปให้น้องๆเซ็นได้นะครับ
นี่
วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม Digital Gateway นะจ๊ะพบกับน้องๆแน่นอน
ครับผม ไปเจอกันที่นั่นนะครับ
นะครับ
ครับ
อ่าช่วงนี้ ลบ เออเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ร้องต่อเดี๋ยวก็ยังอยู่ยังไม่ได้เลิกเอาเป็นว่านะครับช่วงนี้ ถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะครับช่วงนี้กิจคงจะต้องปล่อยหน้าที่ให้เป็นหน้าที่ของน้องๆนำความสุขให้ทุกคนต่อๆไปนะครับสำหรับช่วงนี้กิจลาตัวเองก่อนแล้วไปพบกับหนุ่มๆได้เลยครับ
มา